แนะนำน้องก้าวกับน้องบอย
รองเอกครับบีเอ็มกอสมุยครับ
เอาคุยกันเลยสองคน
บริกรรมขาท่าอยู่แล้วครับ
อยู่รอคอย แต่ว่าบีตะกอนผม
พุทโธพุทโธครับ
เอาป่าเชือกข้ามมาเลยเอา
การ
เขาพูดกรรมการก็ไม่ได้
ข้ามมานะ
ยับไปนู่นมาก็ได้อยู่แก่กรรมการ
กรรมการเลยไม่แล้วดอกกันไม่เดินข้ามมาได้ เอาปนี้ เชือกไกลเลยก็ข้ามมาได้เออได้อยู่เออได้
วันนี้มีบัตร600นะครับโอเพ่นนกดำพรุ่งนี้บัตร2,500ครับรอชมได้เลยยอดนกมากันได้นะมากันเยอะนะครับ
ครับ นาแมวครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทางบ้านนะครับวันนี้เรามาเจอกันที่สนามทุ่งทาราชจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นงานบุญศาสตร์เดือน10มีงานสินค้าประจำปีเยอะแยะมากมายวันนี้เรามีกิจกรรมการจัดแข่งขันนกกรงหัวจุกรอบเล็กรายการแรกเป็นรายการแฟนซีนะครับบัตร 1,300 บาทยอดนกข้าวรวมทั้งหมด65นกข้าวชิง33นกครับ ชาย ทั้งหมด15รางวัลครับวันนี้ที่1 5,000แล้วก็4,000ยาวครับ ที่1 5,000แล้วก็4,000อ่ะหยิบฉลากที่ หยิบฉลากที่ครับ อยู่รั้วคอยตีก่อนนะเบอร์25
มา
ตัว
ผมโมตัวเล็กครับโอวัลติน
กลมๆตัวเล็กครับนาแมวเห็นเลยยังครับ พบนะครับ
เอาครับ
ถ้าว่า
ไปซ้ายว่าไปขวา
หัวนะครับถ้าว่าหัวเดินไปนู่นนะครับถ้าว่าหัวเดินไปนู่น หัวครับเดินไปทางซ้ายมือกล้องครับนาแมว
ครับผม
ทางซ้ายมือกล้องครับ
เดี๋ยวเวียนไปทางซ้ายนะครับพี่น้องครับ มีทีมงาน FC เน็ตไลน์พลางมานะครับแล้วก็ FC จะไมโลมา
มาครับ
กับ FC ใครก็
ขันลงครับ
ส่งแรงใจแรงเชียร์กันมาได้ครับ
ขันลงอย่างนี้รองมาแล้วครับซ่องดอกหนึ่งหูครับ
โอ้ สองสี่ลูกไปแล้วครับ
ข้ องช่างบิ้วครับนกตัวนี้ ข้องช่างบิ้วครับ ซ่องหูครับซี่ดอกครับ
มาช้าแต่มาชั่วครับ
โอ้แน่นอนครับตัวนี้ทีมจากพัทลุงสารวัตรอีกหนึ่งนกครับ หนึ่งดอกมาแล้วครับ มันปลื้มลูก สองดอกสวยครับ มีเวลาครับมีเวลาทำ15รางวัล3ดอกก็อยู่สบายครับวันนี้3ดอกครับผ่านออกวีสวยๆครับ
ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปครับ KD ฟาร์มของพี่เด้ครับ1ดอกมาแล้วครับตัวนี้ตัวเต็งจากเดินทางไกลมาจากหาดใหญ่เหมือนกันครับตัวนี้2ดอกมาแล้วครับ3ดอกสวยๆครับ ข้อดอกที่ข้อดอกที่5ข้อดอกที่ 5 ทันไหม
อย่าเข้าครับอย่าเข้า ที่ความครับ
จบที่4ดอกครับ
ตัวต่อไปครับ
กงโบกี้ครับ เจ้าพุทธครับน้องเบลกับอาลาเกตครับหนึ่งดอกมาแล้วครับ มันเปรี้ยวลุก ข้อรักขูกัน ข้อรักขูจบที่หนึ่งดอกครับ ตัวต่อไปครับ เจ้ามาครับนี่ทีมงานน้องคอลิสจากกระบี่เกาะลันตาครับตัวนี้ตัวเต็งเหมือนกันครับ สามดอกมาแล้วครับรองสวยๆงามๆครับ สี่ดอกมาครับห้าหรือไม่ขึ้นแทนอันดับหนึ่งถ้าห้าขึ้นห้าดอกครับขึ้นแทน
โอ้
จากกระบี่ครับ
สุดยอดครับ
จบที่ห้าดอกครับ นำทีมโดยน้องคอลิสจากกระบี่แล้วก็อบตฤทธิ์นะครับ จะเบิ้ลครับ
เทมานซ่อวอครับ
สองดอกมาครับ
ว่าเด้น้องบอยจอมจุกบางบ้าวตาท่องครับ
รวมทีม3คนนี้นะครับอายุประมาณ100กว่า100บวก
โอ้โหดังเพื่อนเลยครับดอกกันได้แดงครับ
สี่ดอกครับ ตัวต่อไปครับ หนึ่งดอกสวยครับ กรงกระสวยนกกระรองดี
น้องตั้มครับเอเดสความครับ
สองดอกมาครับ
มาจากชุมพรนะครับ โอ้ชัดทุกดอกครับ
รอง กรงก็สวยนกก็รองดีอยู่โลกกันแล้วครับ
เจ้าของไง เจ้าของกะล่อครับ
สองดอกมาครับกันปัตตาลุงครับตัวนี้ครับ สามดอกมาครับ
ตัวนี้ก็ยอดนกอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับแฟนซี
สี่ทันนะ สี่ทันครับถ้าสี่อยู่สบายครับสี่ดอกสวยๆครับผ้านกเวทครับ
โอ้ ใครบอกว่ามู่ครับใครบอกว่ามู่
มาจาก มหาราชอีกหนึ่งนกครับหนึ่งดอกสวยๆยาวๆครับ
หนองนึ่งนะครับนำทับนำทีมมารัดฟาร์มมา
มันปลื้อนึกอยู่ สองดอกยาวๆครับสวยครับ ลองจัดถ้อยจัดคำวางเพลงช่วยๆครับจบที่สองดอกครับ ไปว่าเรากันเลยครับ ตอนนี้ดอกมากสุดอยู่ที่5ดอกรู้สึกว่า หนึ่งดอก เรามาลุ้นกันว่าโซนที่เหลือนี้ก็มีตัวเต็งตัวดีตัวเด็ดอีกไล่นกนะครับแต่ว่าพร้อมที่จะตีซัมเมอร์ได้แล้วก็พร้อมที่จะขึ้นแทนอันดับหนึ่งได้ครับ
เอามาเลยตัวต่อไปกันเลยนะครับรอขั้นฟรีอยู่ เหยียดแหมมเลยเรียกเหยียดแหมมแล้ว ใกล้เหยียดแหมมแล้ว
อันนี้เรารับ20 บาทนะครับรับ20 บาทแฟนซีตรังครับตัวนี้ครับแฟนซีตรังครับ
มาต้อยครับน้องต้นกับเชียร์อยู่ครับสี่ตังความครับ
เป็นปลื้อลุก ลองช่วยครับ
สองสามเร็ว สองสามเร็ว
น่าจะมีเบิ้ลครับ หนึ่งดอกครับ
เออแต่ได้เลยครับ
นอกรองหนึ่งดอกรับอีก20 บาทครับ หนึ่งดอกช่วยครับ จาก BBM ฟาร์มสมุยครับ สองดอกมาครับ สามดอกท่าน
ลองอีกตีมืออยู่ครับตอนนี้
สามดอกท่านสามดอกท่านมีเวลาสามดอกสามพาวิช่วยๆครับตัวต่อไปครับ
สามดอกก้อนหน่อย สามดอกก้อน สวยครับ เอาครับ
หนึ่งดอกช่วยครับ
เบลกาลาเกตเชียร์อยู่อีกหนึ่งนอกนะครับ
สองดอกท่านเร็วๆอย่านึกอยู่ สอง ปึ๊บจบที่สองดอกครับ
ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไป NST ครับ ตัวนี้ริกข้าวชิงตั้งแต่ยกแรกแต่พอยกชิงไม่แน่ใจว่าจะทำเวลาได้หรือไม่ ปันปลื้อลุก ลองควิกแคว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 กนะครับไม่ได้นะครับ ตัวต่อไปครับกลมๆ หนึ่งดอกรองช่วยครับ
เอามาแล้วครับโชว์กลองนั่นหน้ามาจากนี้ล่อๆเลยครับ
บังเบ้าทาทองน้องบอยจอมจุกไอสุราษนะครับเชียร์อยู่ครับ
จากคุณฟาร์มนะครับน้องไอ้สุราช
ข้อสักดอกกัน3ดอกช่วยครับ ตัวต่อไปครับโจ้ ทีดีฟาร์มจากนครศรีธรรมราชครับ3ดอกเบิ้ล1ผูครับ4 5หรือไม่
น้องโจ้ครับมาดามเดียเอาไปเชียร์อยู่ครับ
5 6 หรือไม่ถ้าว่า 5 6มีคูลอยละ5 ดอกครับ
เป็นนาทีความครับ
จบที่5ดอกครับ ตอนนี้5ดอกมาซ่องนกแล้ว เจ้ายกกับเจตอยเชียร์อยู่ครับ
ยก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  มา
สะบัดคนนิดนึงแล้วก็รองมาเร็ว
เอาน้องต้อยเอาเอาน้องต้อยเอา
เร็ว
ว่าได้เดี๋ยวตุ้งนี่นะครับ โอ้เซ็งเซ็งครับเซ็ง
ซ่องดอกครับตัวต่อไปจาก PNB ฟาร์มสมุยครับพี่เถงสมุยครับ
ไหนว่าเถงสมุยครับ
เจ้าตัวเล็ก
ขอบคุณสำหรับของว่ากครับ
เจ้าตัวเล็กเบิ้ลมา1ขูครับจะมีสักขูคนหรือไม่
ไปเล็ก
จบที่
เล็กห้าเร็ว
4ดอกครับ4ดอกครับเสียดายครับมีเวลานะครับมีเวลาที่จริง พันปลื้อลูกพันปลื้อลูก ไม่มีดอกครับ
ต่อไปครับ
ตัวต่อไป NT อีกหนึ่งดอกครับตัวนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นจับปากกิมหรือไม่ หนึ่งดอกรองช่วยครับ
ตีบอยตีเริ่มเลยนะตอนเดียว
ฮึบสักทีก็ลุก ซองครับ สักดอกก่อนไหมเม็ดขั้นพอดีครับจบที่ซองดอกตัวต่อไปครับ BBM ฟาร์มสมุยอีกหนึ่งดอกครับ ทำมาลุก
ตอนนี้ เจ้าเพชรลานกานะครับจำไม่ผิดนะครับ
โอ้ย
บีบีความกอดสมุยรองเอกซ่อนใจกรีนบัวทองครับ
ยาว สามดอกผ้าวีดยาวๆครับห่างมาจากเกาะสมุยนู่นครับตัวนี้ หนึ่งดอกมาด้วยครับบังเบ้าตาทองครับ
บางบ่าวไหนว่าเร่ครับน้ำบอยจอมจุกครับ
สองดอกมาครับสามดอกท่านสามดอกท่านสามดอกอยู่ได้ครับสามดอกอยู่ได้สองดอกครับ
ห่างชาสักนิดนะครับ
ตัวต่อไปครับน่าจะเป็นน้องเน็ตเพชรลายพลางครับตัวนี้
เน็ตได้วัวนะครับ
ได้หัวนี่คือไม่ถึงว่าได้แบบไหนครับนาแมว
ได้รางวัลวัวครับ
อ๋อผมคล่องใจแล้วอ่ะได้แบบไหนครับ
ครับ
สองดอกครับ ตัวต่อไปครับน้องคอลิสนำทีมการเชียร์โดยน้องคอลิสจากเกาะลันตากระบี่ครับ สองดอกมาครับ ข้อสักดอกก่อนข้อสักดอกก่อนอย่าหยุดอย่าหยุดมีเวลาขั้นมีเวลา สี่ดอกครับ ตัวต่อไปครับไอสุราษฎร์ครับ
น้องไอ้เชียร์นะครับจากคุณความ
หนึ่งดอกรองมาแล้วครับ สองดอกมาแล้วครับ ข้อดอกที่3ข้อดอกที่4ครับจบที่ดอกที่3ครับ ตัวต่อไปครับ น้องเบ้าลงอิดขาย3กอถุงใหญ่นะครับตัวนี้1ดอกมาครับ ปึ๊บถุงเดียนมา2ดอกมาครับ ปึ๊บปึ๊บ3ดอกครับ ตัวต่อไปกลุ่มกลมบัวข้าวครับ อ่ะพี่ก้อยกับน้องต้นอีก1นกครับ พันปลื้อลุก พันปลื้อลุก2ดอกมาครับข้อสักดอกได้ลุ้นรางวัลครับข้ออีกสักดอกข้ออีกสักดอก3ตัวต่อไปครับ นี่จากนครศรีธรรมราชเจ้าบอสครับตัวนี้3ดอกมาแล้วครับ4ดอกมาครับ4ดอกครับตัวนี้ตาเขาบอดข้างหนึ่งนะครับ
ครับกันมาช่วยจังครับ
1ดอกมาช่วยครับช่วงอย่างว่าได้เปรียบเลยครับ NST นครศรีธรรมราชครับ2ดอกมาครับ เจ้าปากเกี้ยวครับ ข้อสักดอกก่อนข้อสักดอกได้ลุ้นรางวัลสักที่ก่อน3ดอกมาครับ ตัวต่อไปน้องเอ็มบอกซอครับ1ดอกส่วนขั้นมาช่วยครับ ตัวนี้ตัวเต็งตัวเนี้ยวอีก1ดอกนะครับ2ดอกมาเลยครับ3ตันไหม3ตันนะครับ3ตัน4ตัน4ตันข้อสักดอกก่อนข้อสักดอกก่อน จบตี3ดอกครับ ตัวต่อไปครับ น้องบ้าวลุงอิดอีก1ดอกครับตัวนี้ครับ1ดอกมาแล้วครับร้องเพลงสวยๆวางเพลงแม่บด2ดอกมางามครับ คุมจังหวะดีๆนะครับคุมจังหวะดีๆได้ถึง4นะครับ3ดอกมาแล้วครับข้ออีก1ดอกข้อ จบที่3ดอกครับตัวต่อไปเจ้าไมโลครับ1ดอกมาแล้วครับ เจ้าไมโลครับเจ้าไมโลตัวนี้มีเบิ้ลนะครับ มีเบิ้ลจริงๆครับ1ดอกกับ1ขูมาแล้วครับ5ดอกมาครับ2ขูกับ1ดอกครับ ได้เชียร์ครับได้เชียร์ตัวเดียวน่าจะมียกเชยอีกหนึ่งรอบ
ชาตินักใจความครับตัวนี้ เจ้าอันดามันครับ
3ดอกมาแล้วครับ ข้อสักดอกก่อน4ดอกมาครับจบตี4ดอกครับ
ตัวต่อไปครับแซงอาจจะมือสักนิดนะครับตรงนี้
ตัวต่อไปส่ วนขั้นมาช่วยครับ จาก SS Farm ชุมพรนะครับตัวนี้ เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับมาพักค้างคืน2ดอกมาครับ จบที่2ดอกครับ เซตเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราได้ดูนกเชยอันดับที่1กันมีรู้สึกว่ามี5ดอกทั้งหมดประมาณ3นก ถ้าจำไม่ผิด
เดี๋ยวของร้อยแน่นอนนะครับของร้อยแน่นอน5ดอกจริงที่หนึ่งครับพี่น้องครับ มันมากๆครับวันนี้เราแข่งกันสี่ยกเก้าดอกนะครับยกขัด ก็พยายามปรับปรุงนะครับตอนนี้คุณภาพของแฟนซีก็เรียกว่าได้รับการพัฒนากัน ก็เรียกว่า เป็นยอดนกกันเยอะแล้วนะครับ เรา ใช้วันนี้รอบคัดนะครับสี่ยกเก้าดอก ก็ พยายามเสริมศักยภาพให้นกนะครับการพัฒนานกจะได้ก็อย่าเข้มข้นกันยิ่งขึ้นตัวที่เข้าเรา เข้าไปชิงครับมีลุ้นได้รางวัลทุกตัวนะครับก็ขึ้นอยู่ที่จังว่าจะรองกี่ดอกนะครับ ขอใจรอแป๊บเดียวครับ นี่ครับน้องอ้ายครับเจ้าคุณความจากสุราษฎร์ธานีบ้าวโรงอิฐซุ่มซ่ามกอครับ แล้วก็ที่มันจากกระบี่ครับ เดี๋ยวมาแลกกันนะครับว่ากี่ดอกติดซองดอกไม่รู้ติดกันมั้งไหมนะครับ10ว่ารางวัลนก9 3 10ว่านก เดี๋ยวรอลุ้นนะครับรอลุ้น เอา5 ดอกจริงทีนึงครับ
อ่ะมาดูนกกับ
นี่นะครับ นก5 ดอก3 ตัวครับสายมือสุดครับที่ดีความครับ น้องโจ้ ตรงกลางครับ กระบี่นะครับ ขว้ามือเจ้าไมโลครับนครตอนนี้นครรุมกระบี่อยู่นะครับ <laughs> น้องกวาลิบนะครับจากกระบี่ทุกรุมเลยครับทุกคลิปอยู่แล้ว กระบี่ ต่อให้นะครับ <laughs> ต่อให้ตัวเดียวนครซ่องนะครับ
นะครับ
ตัวได้ก่อนนะครับยังไม่รู้ที่นะครับ
เดี๋ยวยังไม่ยิบตีครับถ้าว่าหนึ่งกง ไม่โลก่อนนะ1 2 3เร่งมาเลยนะยิบตี
เอาแฟนซี่งานเดือน10นครศรีธรรมราชครับชิงที่หนึ่งครับ
ช่องครับ ตัวกลางครับนาแมวไปใส่มือกลอง
ตัวกลาง กาบีก่อนครับ
กระบี่นำทีมโดยน้องคอลิสครับนกตัวนี้ชื่อ
กระบี่กดหนึ่งครับกระบี่กดหนึ่งนครกดสองกับกดสามครับ <laughs>
นกเชือได้ครับตัวนี้
มาแล้วครับ
พ่อครับ หนึ่งดอกมาครับ หนึ่งเดียวครับ
ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปครับ
เจ้าเท่าครับที่ดีความน้ำโจ้ครับเอเนตีความครับ ไม่มี เดี๋ยวตัวต่อไปจะไมโลครับ
ตัวต่อไปครับ ไมโลครับข้อหนึ่งขู่เพื่อขึ้นแทนอันดับหนึ่งครับ
ขลง
หนึ่งดอกมาครับ
ดอกแรกมาแล้วครับ
สองดอกมาครับ สามดอกมาครับเสร็จเรียบร้อยครับ
ข้าวดีท้องแล้วก็จะได้ดีซ้ำ
<laughs> เอาเจ้าไมโลครับได้ไปอีกหนึ่งถ้วยครับ
แชมป์ของวันนี้ก็เจ้าไมโลนะครับ
ตัวที่สองนะครับการ
ที่ซ่องจาก กระบี่ครับตัวนี้น้องคอลิสจากกระบี่เกาะลันตาไม่ทราบว่านกเสืออะไร
หนังสือพ่อครับผม
นกชื่อพ่อ
ครับ
จากเกาะลันตานะ
กลันตาครับผม
ก็แสดงความฝาก FC ติดตามกัน
ครับฝากติดตามนกไม้ด้วยกับนกไม้ในค่ายดากอนบอลนะครับครับผมขอบคุณมากครับ
ขายที่มันใช่ไหม
ครับ
ครับขอบคุณน้องๆนะครับเพื่อนพี่น้องนะครับ
ก็ เรา มาสัมผัสนกที่หนึ่งกันวันนี้ ชื่ออะไรไม่ทราบ
ไม่รู้ครับ
น้องไมโล ก็ฝาก FC ทางบ้านติดตามแฟนซีน้องไมโลที่กัน
ครับ
นะ
ฝากกันนะครับเจ้ามาจิก
น้องไมโลเบิ้ลไม่รู้จัก
เบิ้ลให้รู้จักสมาชิก
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
<laughs> ครับผมยินดีด้วยยินดีด้วย
ต่อไปนกซี่ดอกครับ
ก็ อันดับที่3แล้วนะแมวครับ
อันดับที่3ครับ
จากไหน
ในเมืองครับตีดีฟาร์ม
ที่ดีฟาร์มน้องโจ้ที่ดีฟาร์มจากในเมืองนกชื่อ
เจไดครับ
เจ้าเท่าเจไดตัวนี้ก็มีดีที่เบิ้ลเหมือนกันแต่วันนี้เสียจังว่าอีกหนึ่งก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องโจ้ด้วยนะครับ
เอาครับ ต่อไปนกซี่ดอกครับชิงที่ซี่ มีถ้วยอีกสองใบนะครับมีถ้วยอีกสองใบ
บันเดียวแจงก่อนนะครับ
ซึ่งนกซี่ดอกมีถ้วยอีกซองไหม
ซี่ดอกน่าจะไล่ตัวนะครับ
มายิบ
ผมมาบอกเลยว่า
อ๋อหยิบ
ปีการเขียนไหมจ๊ะไอ้นุ่มหยิบเบอร์ต่อเดียว
หยิบตัวเอาลัก
11 ตัว11ตัวเขียนหลัก11ตัวไหม
ที่ม่าน BM เชียงรายครับตัวแทนนะครับของหนองมื่น BM เชียงรายครับเสื้อขาว ซ้ายมือครับน้องต้นครับ น้องต้นจากสีตรัง ความนะครับจากจังหวัดตรังน้องอ้ายครับ จากคุณความ จากสุราษฎร์ธานี น้องเอ็มบกสสุราษฎร์ธานีครับบ่าวโรงอิฐสุมซ้ำกอครับ นายว่าจะเร่ครับที่ม่านสว รอยปีครับ น้องตั้มครับความนกปลาละอูชุมพรครับ ตั้มเอสเอสฟาร์มครับ วันนี้บอสใหญ่นะครับมาเองสลาเวลามานะครับมาสนับสนุนวงการนกกรงหัวจุกแควนซีนะครับต้องขอขอบคุณน้องตั้มนะครับเอสเอสความมากๆที่ไม่ทอดทิ้งวงการนะครับก็สนับสนุนกันตลอดต้องขอขอบคุณจากใจนะครับ ในครั้งนี้ก็ยังมีน้องวุฒิครับน้องวุฒิสุราษฎร์ธานีครับ กาถังวัด11นกครับนกซี่นกชิงถ้วยซ่องใบครับ เอา3ดอกกันดิ ครับ เดี๋ยวรอชมกันได้ครับ เขาเอากี่รางวัลไปกันนี่
เขาทำเป็นถึงดอกลึงไม้ต่อ
รอแป๊บเดียวนะครับรอปีการแจ้งนะครับเอากี่นกนะครับ11นก อ๋อรักใครเชียร์ใครครับพี่น้องครับส่งแรงใจแรงเชียร์กันมาได้ครับ สุราษฎร์ธานีจังหวัดตรังนครศรีธรรมราชชุมพรครับ เอาครับ เอารอครับรอ เอาแล้วนะครับเอายังเอายัง เอากันฟรีอยู่นะครับ รอครับรอ กันลงครับเกาะสมุยครับ BBM ความโดยรองเอกซอดใจคริงบัวทองครับ สามดอกครับ ดอกซ่องมาแล้วครับ ปีการเสียงไม่ได้ยินนะครับเสียงปีการไม่ได้ยินครับ เอาดอกขั้นฟรีหนึ่งขั้นนะครับขั้นฟรีหนึ่งขั้น
รองอยู่นะครับตัวนี้
เสียงปีการมาแล้วครับตอนนี้เสียงปีการมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว นะครับ ท่านลงหนึ่งภาวิทย์มาช่วยครับ
น้องวุฒิครับสุราษฎร์เชียร์อยู่ครับ
สองดอกรองดีครับ สามดอกมาสามดอกช่วยครับข้อรักดอกก่อนข้อรักดอกก่อน ปึ๊บสี่ดอกครับ จบที่สี่ดอกครับ ตัวต่อไปครับ
1 2
เบอร์หนึ่งขูมาแล้วครับ
3
สามดอกมาครับ
ที่บ้าน BM เชียงรายครับโดยน้องมื่นนะครับส่งตัวแทนมานะครับ
สี่ดอกมาครับ ห้าดอกท่านห้าดอกท่าน ห้าดอกครับ ห้าดอกครับตัวต่อไปครับ น้องอ้ายจากสุราษฎร์ครับน้องอ้ายจากสุราษฎร์ครับ รองสี่ห้าดอกนะครับแต่เป็นเพลงเรียกอันนี้เจ้าของยอมรับกรรมการอธิบายชัดเจนนะครับตัวต่อไปกลมๆครับ เจ้าแดนจากซี่ตรังความครับ หนึ่งดอกมาครับ สองดอกรองช่วยครับ จบที่สองดอกครับ ตัวต่อไปครับ สองดอกมาครับ เจ้าปากเกี้ยวครับข้อสักดอกก่อน สามดอกมาครับ สามดอกครับ ตัวต่อไปครับน้องเอ็มบอกซ้อหนึ่งดอกครับ ผันปื้อเร็ว รองมาช่วยครับหนึ่งดอกครับ สองดอกครับ จบที่สองดอก ตัวต่อไป น้องบ้าวรงอิเชียอยู่นะครับ สองดอกมาครับ
มาไม่เอามือไม่เอามือ
ปึ๊บสามดอก ครับ หนึ่งดอกมาครับบีบีเอ็มฟาร์มสมุยครับ สองดอกครับช่วยครับ สามดอกท่าน สามดอกท่าน สาม มา เหลืออีกหนึ่งดอกครับ นำทีมโดยพีจาเร่บังเบ้าตาท่องและก็น้องบอยจอมจุกครับสองดอกมาครับ สามดอกก่อนสามดอกก่อนหยุดติดรางวัลแหน่สามดอกครับสามดอกครับมาแล้วครับกรรมการยืนยันสามดอกครับ
ร้อยครับที่มันสวอครับ <laughs> โอ้วังเบาถาท่องครับ ในหัวเร่ครับโอ้เจียกันนกครับ พลาดเลยครับดีครับ พบกันที่ย่านชักปลานะครับพี่น้องในหัวเร่บังเบ้าน้องบอยจอมจุกครับจัดให้พี่น้องได้รวมงานประเพณีกันนะครับกาเสร็จสิ้นครบถ้วน นะครับ กาวันนี้ก็ถือว่า เรา วอร์มกันก่อนสำหรับงานบุญศาสตร์เดือน10จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับต่อเช้าข้องจริงครับพี่น้องประเภท VIP ยอดนอกจากแดนใต้มากันเยอะนะครับพี่น้องจะได้แล่เจ้าโบะนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าโบะ เจ้า โอ้เยอะครับเยอะบอกอะไรไม่เม็ดนะครับ เคดีความครับขอบคุณมากๆสำหรับ เสื้อวันก่อนอุตส่าห์เอามาให้นะครับขอบคุณมากๆวันนี้เพื่อนห้านแบบนี้มั้งครับ